สวัสดีค่ะ มีนาเองเพิ่งตื่นค่ะ อย่าบอกว่า <coughs> ขอโทษที เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยค่ะ อากาศก็หนาวเนาะ หนาวหนาวจริงหนาวจริง มาทำอะไรที่ง่ายๆกันดีกว่า มีสูตรหนึ่งค่ะ ที่คนตุรกีตอนนี้กำลังนิยมมากเลยนะ เลยจะเอามาแชร์ให้ดู เป็นแป้งทอดค่ะ แต่ว่าเป็นแป้งทอดอีกสูตรหนึ่ง มีคนดูเป็นล้านเลยนะ นี่เรื่องจริง ก็เลยว่าเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ดูดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ตกเทรนนะ ไม่ตกเทรนที่ตุรกีเรื่องขนมปังนะ ก็ค่อยๆทยอยทำแต่อันนี้ดีกว่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่นาหาถ้วยตวงก่อน หาถ้วยตวงไม่เจอ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวขอหาถ้วยตวงนิดนึง น่าจะอยู่ในเครื่องล้างจานนั่นแหละ เจอแล้ว วันนี้ทำไม่เยอะนะคะ คือทำแค่จานเดียว วันนี้ค่ะ คิดว่าจะทำไม่เยอะ จะทำแค่จานเดียวก็เลยตอบโจทย์เนาะ คนที่อยู่บ้านนะคะ ก็คือทำแค่ครั้งหนึ่ง สูตรเนี้ยถ้ากินตอนร้อนๆหรือตอนอุ่นๆเนี่ยค่ะ จะอร่อยมาก ไปดีกว่า ไปเริ่มทำกันดีกว่า เพราะว่าลูกชายยังหลับอยู่ มันต้องมีการพักแป้ง อากาศหนาวแบบนี้ทำให้ขี้เกียจทำขนมปัง เพราะว่ามันพักแป้งนานมาก ถึงจะเอาเข้าเตาอบก็เถอะ แต่ออกมามันก็ไม่เหมือน พักแป้งในอุณหภูมิห้องปกติอะค่ะ ไป เริ่มไม่พูดมากแล้วค่ะ ไปค่ะ ก่อนไปค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ก่อน กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดนะ เพราะว่าอาจจะมีคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ย จะได้ไม่พลาดกันค่ะ แต่ครั้งเนี้ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ นมอุ่นครึ่งถ้วยตวงนะคะ ครึ่งถ้วยตวงเนี่ยกี่กรัมก็ไม่รู้ คือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ถ้วยตวงก็ได้ค่ะ ใช้เป็นแก้วน้ำธรรมดานะ เราอยากได้มากได้น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของแก้วนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนมอุ่น ใครแพ้นม ใช้น้ำเต้าหู้จ้ะ ใครอยากได้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่น้ำเปล่าเป็นน้ำอุ่นได้ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปค่ะ 2 ช้อนชาหรือ 3 ช้อนชาก็ได้ ใครอยากให้ออกรสชาติมากนะคะ มีนาใส่ไปประมาณ 3 ช้อนชาละกัน เสร็จแล้วเราจะใส่ยีสต์ผงเหมือนเดิมค่ะ จะมากจะน้อยยังไงมีนาก็ใส่ยีสต์ไปประมาณ 2 ช้อนชาเหมือนเดิม คนทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึง ตอนนี้นะคะ ใครจะรอให้ยีสต์ขึ้นฟูก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่มีนาไม่รอแหละ มีนาจะใส่แป้งเลย ไม่มีอะไรค่ะ มีแค่นี้เอง แป้งค่ะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือใครจะใช้เป็นแป้งไอ้นี่ก็ได้นะ แป้งขนมปังทำก็ได้ 1 ถ้วยตวงแล้วนะคะ ตอนใส่ไปครั้งแรกเนี่ย 1 ถ้วยตวงอ่ะ เราจะใส่เกลือตามไปต่างหาก เกลือประมาณ 1 ช้อนชาครึ่ง หรือ 1 ช้อนชาก็ได้ คือมันแล้วแต่รสชาติที่เราอยากได้ ในยีสต์เนี่ยค่ะ มีนาเนี่ยจะไม่ใส่เกลือไปโดยตรงนะคะ ไปข้างใน เพราะว่ามันจะทำให้ยีสต์จะตาย หรือไม่ก็ยีสต์จะทำงานช้า อ่ะ 1 ถ้วยตวงกับอีกนิดนึง เดี๋ยวต้องขอนวดอะค่ะ ต้องเอามือสัมผัสแป้ง นี่ยังไม่หมดครึ่งถ้วยตวงเลยนะ นวดไปค่ะ คือใส่แป้งขนาดไหนก็ได้นะคะ ให้ แป้งไม่ติดมือเป็นพอ นี่เรื่องจริง ใส่ไปอีกหน่อย การใส่แป้งเนี่ยนะคะ จะต้องค่อยๆใส่ ตัวนี้ทำง่าย เสร็จแล้วนะคะ ใช้แป้งยังไม่ถึง เนี่ยยังไม่หมดเลยค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ใครจะใส่ไปหมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหา ใช้ประมาณ1ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/3ถ้วยตวงอะค่ะ แล้วแต่เลยนะว่าใครจะใช้ขนาดไหน ก็แค่นวดให้เขาไม่ติดมือเนี่ยค่ะ ไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์ แป้งจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์เลย นวดให้เขาเนียนๆหน่อย นวดประมาณ 3-4 นาทีนะ ยิ่งนวดนานยิ่งดีบอกเลยแป้งพวกนี้ค่ะ แล้วก็ โรยแป้งนิดนึง หรือใครจะโรยน้ำมันก็ได้ พักแป้งค่ะ พักแป้งให้เขาขึ้นเป็น2เท่า อันนี้สำคัญจริงๆนะ สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องพักแป้งให้เขาขึ้นเป็น2เท่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หลังจากที่แป้งเราขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมีนาจะเอามาแบ่งหมายเป็นก้อนกลมๆธรรมดานั่นเอง ถ้าใครแป้งแบบเหลวเกินไปนะ ก็เนี่ยค่ะ ใส่แป้งเพิ่มได้ ตอนนี้ก็คือ ตอนที่เรานวดเขาเรียกว่า เหมือนอยู่ในสวนสัตว์มีเสียงนกด้วย โคล่า เราถือว่าเราไล่ลมไปในตัวค่ะ ไล่ลมไปในตัวก็เอาแป้งเนี่ยเติมลงไป คือถ้าเขาเหลวมากนะแป้งอ่ะ ถ้าใครนวดตอนแรกแล้วว่าเกิดเหลวอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหา อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆค่ะ กลมขนาดไหนคะ ประมาณผลส้มเท่านั้นเอง คือแล้วแต่ เดี๋ยวมีนาก็ลองดูว่า ถ้าแป้งเขาติดนะคะ ก็ โรย ตัวนี้มันไม่มีปัญหาไง เพราะมันจะเอาไปทอด ทอดไม่หมด เอาแป้งแช่ตู้เย็นได้ไหมคะ ยังไม่เคยนะคะ ปกติทอดแล้วกินหมดเลย ตัวเนี้ย คือ เอาแช่ได้ แต่เอาออกมาแล้วมันจะไม่อร่อยเลย นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาจานมา1ใบ งาค่ะ งา มีนาใช้งาขาวกับงาดำปนกัน คั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะคะ คือแล้วแต่เลย คืองาเนี่ยจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะคะ ของมีนาปนกัน เอาก้อนแป้งเขาเนี่ยละค่ะ วางไว้แบบนี้ เขาก็จะมีงาติดมา วางเขาค่ะ เท่านี้เอง จบ จริงๆ เนี่ยมันก็ไม่ค่อยติด ถ้ามันไม่ติดนะคะ บางคนอาจจะจุ่มน้ำก่อน น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ น้ำก๊อก เขาจะได้ติดเยอะๆ ก็วางลงไป มีงา มันมีงาวาง มันมีงาหล่นอยู่ที่โต๊ะไง หล่นอยู่ที่ซิลิโคน ซิลิโคนนะคะ ใครอยากได้ซิลิโคนแบบนี้นะคะ ถ้าใครอุ๊ยไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนในเมืองไทยนะคะ ก็ไปที่เพจได้เลยค่ะ เพจ mine สะใภ้ตุรกีค่ะ คือเพจมีนาเองนั่นแหละ มีนาก็ทำเพื่อ support FC นั่นแหละค่ะ เรื่องของเรื่อง เพราะว่า FC บางคนเนี่ยค่ะอยู่ต่างจังหวัดเราไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหน บางคนนี่ไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหนจริงๆนะ ก็ไปที่เพจได้เลยค่ะ ไปฝากข้อความไว้ในเพจนะคะ ว่าอยากได้ซิลิโคนค่ะ อยากได้ที่ตัดแป้งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะมี ทีมงาน ตอบกลับ มีทีมงานมีคนเดียวแหละ มีคุณฝนคนเดียวนั่นแหละค่ะ คุณฝนที่เป็นแอดมินนะคะ เดี๋ยวเธอจะตอบกลับให้ หลังจากที่เรา จุ่มงาหมดแล้วใช่ไหมคะ เราโรยแป้ง ทำไมคุณมีนาโรยแป้งเยอะจัง โรยค่ะโรยมันจะได้ไม่ติด โรยเสร็จแล้วหา ลูกกลิ้งกลิ้งแบบนี้ ความหนาประมาณ1ถึง2 มิลน่ะ ประมาณ2 มิลน่ะ2 มิลกว่าๆก็ได้ นี่ไงกลมๆ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เฮ้ยไม่ใช่ ตัดเป็น4 ชิ้น เท่านั้นเอง แล้วเราจะหาผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมและพักแป้งเอาไว้ ประมาณ10 นาทีก่อนเอาไปทอด ประมาณ10 นาทีแล้วค่อยเอาไปทอด ตัวนี้เดี๋ยวมีนาจะรีดให้เสร็จเลย มีนาก็ต้มชาไว้ เดี๋ยวจะทำแครอทผัดกับ น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็ทำซุปเอาไว้เรียบร้อย คราวนี้ ตั้งกระทะนะคะ มีนาใช้ไฟกลางค่ะ น้ำมันเนี่ยไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ แต่ใครอยากได้น้ำมันเยอะๆก็ได้ เดี๋ยวซุปมีนาได้ละ มีนาปิดแก๊สก่อน รอให้น้ำมันเขาค่อนข้าง ร้อนนิดนึง แล้วค่อยใส่ จะลองเทสแป้ง ใส่ลงไป1 อันก่อนค่ะ โอ้พอง ดูความพอง เขาก็จะพองค่ะ คือถ้าเราพักแป้งไว้ก่อนแล้วนะคะ เขาจะพอง กลับด้าน จริงๆควรจะใส่ อุ้ยงามันกระเด็น ควรจะใส่น้ำมันเยอะกว่านี้นะ มีนาไม่ใส่อ่ะ เพราะว่ามีนาใช้น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันธรรมดามีนาหมด มีนาก็เลยใช้น้ำมันมะกอกอะค่ะ ที่เอาไว้ทำกับข้าว เอามาทอด ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คนตุรกีก็นิยมนะ เพราะว่าที่เนี่ยมะกอกเขาถูก น้ำมันมะกอกเนี่ย ตอนนี้ราคาเท่าๆกับไอ้นี่เลยนะ เท่าๆกับน้ำมันพืชเลยนะคะน้ำมันพืชธรรมดามีนาก็เลยใช้น้ำมันมะกอกดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ พองงากระเด็นด้วย เขาก็จะพองมันก็คือแป้งทอดนั่นแหละ แต่ว่าคนตุรกีกับคนอินเดียอันเนี้ยคนอินเดียคนตุรกีคนรัสเซียเขาทำอยู่นะสูตรเนี้ย เขาก็ เอามาทำมันต้องเอาด้านที่ไม่งาค่ะลงก่อนถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะไม่พองแบบอันเนี้ย มันจะไม่พองแบบอันนี้ ทอดแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวก็สุกแล้ว หรือกินตอนร้อนๆ จริงๆต้องใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะใส่น้ำมันเยอะๆจะออกมาสวย แต่ไม่ใส่งกงกเป็นคนงก งก ทอดลงไปค่ะ ถ้างาเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ติดอ่ะเราเอาแป้งก้อนแป้งเนี่ยค่ะไปจุ่มน้ำก่อนหนึ่งด้านแล้วก็เอาไปจุ่มงา เขาจะติดค่ะเขาจะติดเยอะแล้วเขาจะไม่ร่วง แต่ว่าถ้าเราไม่เอาก้อนแป้งไปจุ่มน้ำก่อนนะ งาเขาจะร่วง จะฉีกให้ดูข้างในนะคะ จะเป็นรู เนี่ยแหละค่ะเวลากินก็กินแบบนี้เนาะก็จะมีเขาเรียก แครอทนะคะผัดกับน้ำมันมะกอก จริงๆแล้วต้องกินกับ โยเกิร์ตแต่ว่าโยเกิร์ตมีน้ำหมดไม่เป็นไรน้ำมันมะกอกก็ใส่เกลือเล็กน้อยใส่พริกไทยนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อาหารเช้าง่ายๆนะคะก็จะมีซุปเนี่ยเป็นซุปของคนตุรกีค่ะเขาเรียกทาฮาน่า เขาเรียกทาฮาน่าค่ะคือเขาจะผสมหลายอย่างบอกไม่ถูกอันนี้คือ คุณย่าของลูกชายทำมาให้ก็คือเป็นผงมาแค่ผสมน้ำแค่ผสมน้ำแล้วกวนให้เดือดเท่านั้นเอง ก็เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะหรือเป็นอาหารว่างก็ได้อย่างที่บอกค่ะคนดูเป็นล้านเลยนะแต่ว่าไม่ได้ดูช่องมีนานะเป็นดูช่องของคนตุรกีค่ะหลายๆช่องแล้วก็พวกช่องคนอินเดียบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่สูตรมีนานะแต่ว่ามี FC ขอมามีนาเลยเอามาแชร์ค่ะมีแบบพองและไม่พองจะจิ้มซุปก็ได้หรือ
ทากับน้ำผึ้งอะค่ะอร่อยมาก
ทาน้ำผึ้งก็ยิ่งอร่อยบอกเลยจิ้มโจ๊กยิ่งอร่อยมีนาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม